สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ เฮามาต่อยม่วงเนาะพี่น้องมาเอาม่วงสุกเนาะ ม่วงใหญ่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ต่อยลงเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง หากำลังเริ่มสุกเนาะ เนาะ เราสิมาเก็บเอาเลยนะพี่น้อง เนาะม่วงใหญ่ของเรา เนาะ หน่วยก็งามอยู่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เราก็ต่อยเอาหมากชุบมันเนาะ เนาะพี่น้องหน่วยนี้ชุกคักๆพี่น้องเอ้ย เนาะ วันนี้ก็อากาศดีดีเนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะ รอบข้างเราก็ ครึมๆฝนสิตกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ งามงามพี่น้อง เก็บม่วงสุกเนาะ หมากนี่แตกเนาะพี่น้อง ฝนตกใส่ ตกถึงบางนัดเฮาเบิดเลยเนาะ นี่พี่น้อง หน่วยนี่อยู่พี่น้อง ก็บางนัดเนาะพี่ นี่เนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นต้นไม้เนาะ ต้นน้อยเนาะตอนเมื่อกี้นี้เราเอาต้นใหญ่เนาะพี่น้อง พี่น้องมักนี่ก็ชุกเด้อเนาะพี่น้องนี่ มองก็เป็นบลกดอกพี่น้องมันปีนเนาะ เนาะพี่น้อง กล่องก็มืดมืดพี่น้องเลย เนาะพี่น้องข้างเทิงอะเนาะก็เห็นอยู่เนาะ ข้าง นี่เนาะ มักชุก เนาะพี่น้องเขาจะมาต่อยม่วงเนาะ เนาะพี่น้องเขาก็ต่อยลงเรียบร้อยเนาะนี่ ได้บุหลายพี่น้องเลย ม่วงชุกบ่ทันได้เนาะ เนาะ หน่วยงามงามพี่น้อง ได้เครื่องกระถางเนาะพี่น้อง พี่น้อง หน่วยสุกหน่วยบ่สุกก็มี มีแต่หน่วยงามพี่น้องเลย มองชุกเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตัว ยังไม่ทันได้ชุกเนาะ แตกพี่น้องเลยหน่วยนี่ เอาซะเนาะ ไก่สุกฝนตกใช่เนาะแตกหมดเลย น้องพี่น้องหมอเขาก็ได้ซ้ำนี่แหละเนาะ บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะมื้อนี้ อากาศดีดี โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็สิเอาม่วงเมื่อเที่ยงแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเงินเด้อเนาะพ่อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเงินได้คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ่อพี่น้องเลย พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องหมอเขาก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้เครื่องกระถังพี่น้อง ถังใหญ่เขาเอามาใส่เนาะ เนาะมีแต่หน่วยงามพี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเลยมะม่วงที่เราได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเงินนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเงินในคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็คนติดตามก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดคลิปมาก็เนาะคนติดตามก็ยังบ่หลายอย่าลืมติดตามให้สาวเงินนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สาวเงินแน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวเงินขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบกัน พบพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี